สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับผมคลิปนี้นะครับผมผมก็ มีภารกิจคือ เปลี่ยนจอโทรศัพท์ Vivo วี เก้า นะครับผม อันนี้เป็นของแม่บ้านนะฮะไม่รู้ทำยังไง ดูสิครับผม แตกรายงานหมดเลยนะครับ ก็ เหมือนมันสภาพดีนะแต่ว่าเวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ย เราจะเห็นว่าจอมันเริ่มเพี้ยนละเห็นไหม เริ่มเป็นเส้นละ ก็เลยสั่งจอ จาก Shopee มาเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าภารกิจเราจะสำเร็จหรือเปล่านะครับสำหรับการเปลี่ยนจอ Vivo ตัวนี้นะฮะ เนี่ยฮะมันเป็นเส้นอย่างนี้เลย สีมันจะเพี้ยนนะครับผมแล้วก็เนี่ยมันแตกแล้วไม่ใช่แตกแค่ ตัวฟิล์มกระจกแต่แตกถึงจอเรียบร้อยนะครับผมเนี่ย โอเคงั้นก็จะ เริ่มทำการเปลี่ยนนะครับโดยอุปกรณ์ของเรานะก็คือที่เขาแถมมานะครับในชุด ที่สั่งมานะก็เขาจะแถมชุดไขควงนะครับผมมีกาวให้ด้วยนะครับผมดีมากเลยร้านนี้นะฮะ จอเงื่อนไขรับประกันนะฮะหน้าจอไม่แตกสายแพรไม่ขาดนะฮะไม่แกะฟิล์มหน้าหลังนะครับ ไม่ติดกาวนะก็คือ ก่อนใส่นะครับเราก็ควรจะเทสจอก่อน นะก่อนอื่นนะครับ ปิดเครื่องก่อนครับ หลักๆนะฮะก็คือจอ วี เก้า เนี่ยมันจะมีน็อตสองตัวอยู่ตรงนี้ ต้องไขน็อตออกก่อนนะครับ แล้วก็ ช่องใส่ซิมต้องถอดออกนะครับผม ต้องหาอะไรทิ่มๆแหลมๆทิ่มดู ถึงจะออกนะครับ ช่องตรงนี้ เราก็หาอุปกรณ์ใกล้ตัวเนี่ยขาซีเนี่ยยัดเข้าไปเลยฮะ จิ๊กนี่ออกมาแล้ว เรานี่มันจีเนียสมากๆเลย คนอะไรฉลาดเป็นบ้าเลย ทีนี้ไขควง นะครับ ใช้เป็นหัวดอกจิกนะครับผมหกแฉกนะครับผม ไขออก อันนี้ผมไขไว้แล้ว ทีนี้ ย้ายออกไปก่อนนะครับ เนี่ยร้านนี้เขาแถมฟิล์มกระจกให้ด้วยนะครับผมดีมากเลย อันนี้ก็เริ่มแกะกันได้เลยครับผม นี่นะครับ ก็ เราแกะออกมาแล้วนะฮะ จอค้างอยู่เลย ทีนี้เวลาเอาออกนะครับผมให้ระวังเพราะว่ามันจะมีตัวสแกน ลายนิ้วมือด้านหลังนะครับ เวลาเรายกนะครับผมพยายาม เอามาด้านนี้ เดี๋ยวสายแพรมันขาดเดี๋ยวงานเข้าครับ ทีนี้ก็ใช้ไขควงที่เขาให้มานี่แหละ ไขน็อตตรงนี้ครับผม ใช้เครื่องมือช่วยหน่อยมือใหญ่ไป แกะตัวนี้ออกครับ เนี่ยออกแล้ว ทีนี้ไอ้จอที่มันติดอยู่แล้วก็ปิดมันก่อน ปิด แล้วก็ถอดออกให้หมดครับ ออกแล้ว ทีนี้ ตัวนี้เป็นสายแพรของสวิตช์ข้างๆนะสวิตช์ข้างเครื่อง แล้วก็ตัวแบตเตอรี่จะเป็นตรงนี้ นะครับ ทีนี้เราแกะออก แบตเตอรี่นี้ ค่อยๆแงะครับ ตัวนี้จะแงะง่ายหน่อยเพราะว่าผมเคยเปลี่ยนตูดชาร์จรอบหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ทำคลิปไว้ให้ดูนะครับ ทีนี้เราจะมา confirm ตัวหน้าจอก่อน สายแพรหน้าจอเป็นเส้นนี้นะครับผมก็แงะขึ้นมา นี่ แล้วก็จอมา test ดูครับผม ปลั๊กลงไป แล้วก็แบตเตอรี่เข้ามานะกดเข้าไป ทีนี้ก็จะ test หน้าจอได้แล้ว ปุ่มข้าง เรากดปุ่มข้างดูครับผม ดูสิเปิดติดไหม อ่ะโอเคครับผมจอ เราต้อง confirm ดูว่ามันเป็นยังไง รอบูตสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ตัวนี้นะฮะ ใช้งานมาหนักหน่วง ค่อนข้างอืดครับผมกว่าจะบูตติด เรา confirm touch confirm ภาพนะฮะสีเพี้ยนไหมนะครับ ยังโหลดอยู่ยังเข้าหน้า home ไม่ได้อ่า อ่า touch screen ติดมือครับผม เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย โอเค touch ติดมือครับผม โอเคงั้นเราถือว่าจอเนี่ยใช้งานได้ปกตินะฮะ สีไม่ตกไม่เพี้ยน ก็โอเคงั้นก็ปิดเครื่องนะครับทำการเปลี่ยนหน้าจอ โอเค เรียบร้อยนะครับ งั้นก็แกะออกเหมือนเดิม แยกกันออกครับแบตเตอรี่ จอไม้ ปัญหาคือมันอยู่ตรงนี้ครับผมส่วนมากที่เราจะเจอกัน จอนะครับถ้าเราซื้อมาแบบนี้มันจะราคาถูก กว่าแบบจอที่มันติดเคสมาด้วย ติดเคสมาด้วยมันคือความสะดวกสบายครับผมเราแค่ย้ายตัวแผงวงจรแล้วก็แบตเตอรี่มาย้ายเข้ามา ตรงนี้ก็ใช้งานได้แล้ว แต่ปัญหาถ้าเราซื้อจอแบบนี้มานะครับ ความยากมันอยู่ที่ การแกะจอเก่าออกนะฮะ เพราะว่ามันจะมีกาวติดซีลอยู่ตรงเนี้ยนะฮะเดี๋ยวให้ดูภาพ ให้เห็นภาพกันไปเลย เนี่ยมันจะอยู่ขอบด้านเนี้ยเต็มหมดเลยเนี่ย ซึ่งมันจะแกะออกยากมากนะครับ งั้นแผงวงจรพวกนี้เราต้องยกออกเพราะว่าเราต้องเป่า ลมร้อนนะครับเพื่อ ให้เราเอา จอตรงนี้ออกมาให้ได้ก่อน เดี๋ยวถอด ชุดบอร์ดพวกนี้ก่อน โอเคตอนนี้มาถึงขั้นตอนที่เราจะ ถอดจอนะอันนี้ผมเสียดายสติ๊กเกอร์ ก็ต้องค่อยๆแงะครับผม นี่ มันก็เหลือแค่ เราต้องแกะเป่าลมร้อนตรงนี้ออกนะครับ มันสำคัญตรงนี้ความยุ่งยากนะครับผมเพราะว่าถ้าเราจะแงะตรงเนี้ย ไปเลยก็ไม่ได้ เนี่ย ไม่ได้จริงๆครับผม หักเฉยๆ คัตเตอร์ เพราะมันเหนียวมากกาวตรงเนี้ย เดี๋ยวต้องลองเป่าลมร้อนตรงนี้ดูนะครับว่ามันจะ work หรือเปล่าวิธีนี้ วิธีนี้ได้ผลจริงๆครับผมก็คือต้องใช้ นะฮะ ตัว hot air เป่าลมร้อนเนี่ย เป่าแค่ขอบด้านข้างเนี่ย นะ มันก็จะช่วยให้ เราสามารถถอดออกได้ง่ายขึ้นนะครับผมถ้าไม่มี hot air นี่ยุ่งยากมากนะจอก็จะแตกไปเรื่อยๆแต่เนี่ยมันสามารถออกเป็นแผ่นได้เลยนะครับ เจ๋งมากเลยนะครับผม นี่นะฮะ สมบูรณ์แบบครับ ทีนี้ เวลาใส่ประกอบเนี่ย ก็จะ ต้อง ทากาวก่อนนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเราต้องไล่เช็คเช็ดทำความสะอาดพวกนี้ก่อน เศษเดิมมันพวกนี้ เดี๋ยวเราค่อย ใส่จอใหม่แล้วเข้าไป คราบกาวตรงนี้นะครับผมผมเช็ดโดยการเอาจุ่มทินเอ่อไม่ใช่ทินเนอร์สิแอลกอฮอล์เช็ดเช็ดนะครับผมมันก็ออกนะฮะ ทีนี้ถึงขั้นตอนการดมกาวแล้วครับ นี่ เขาให้มานะครับ สมมุติบางท่านนะฮะบางคนที่ซื้อจอมาแล้วไม่ได้กาวมาด้วยนะครับ มันก็ใช้กาวอย่างอื่นแทนกันได้นะเช่นกาวติดรองเท้านะครับ หรือว่ากาวยูฮูอะไรพวกนี้นะครับผมใช้แทนกันได้นะครับ ขออย่างเดียวอย่ากาวตาช้างครับผมขอเถอะนะครับ จบจบเหตุเลยนะพลาดคือพลาดเลย แล้วก็ ตัว body ก็จะเสียจอก็จะเสียด้วยถ้า ติดผิดพลาดนะครับ กาวนะครับ ไม่ต้องทาเยอะครับผม แค่ขอบตรงเนี้ยก็ พอแล้ว ดูเนื้อกาวนะครับผม ใส่นิดเดียว นิดเดียวจริงครับผม เอาแค่มันอยู่ครับผม เผื่อว่ามันอันนี้ด้วยนะ เผื่อเรา service อีกรอบนะครับผม มันก็จะ อย่าติดเอาเป็นเอาตายขนาดนั้น เผื่อเราแกะด้วยนะ ให้มันอยู่ร่องบนนะ ไม่ต้องให้เต็มข้างล่างก็ได้นะครับ ปึ๊บ ข้างล่างเอานิดหน่อย ให้มันหมาดนิดนึง ตรงนี้ก็ ไม่ต้องติดก็ได้ ฟิล์มหลังนะครับผม ไม่ถอด ไม่ ไม่ ไม่ลอกออกก็ได้ ไม่มีผลต่อการใช้งานใช่ไหม มันแค่ติดไว้กันลายเฉยๆ เนี่ย ถ้าลอกออกมันก็เป็นเงาๆอย่างนี้แหละ แต่ก็มีผลต่อ ต่อภาพหรือว่าการสะท้อนแสงของแสงนะครับ บางคนก็ติดตรงนี้นะครับ แต่ผมติดตรงนี้นะ แล้วแต่ แล้วแต่ถนัดครับผม จะติดตรงนี้ก็ได้ เออ ติดตรงนี้สวยกว่าว่ะ เอาติดตรงนี้นะครับทุกคน อันนี้ผม ผมแสดงตัวอย่างที่ผิดนะฮะ อันนี้ให้เป็นตัวอย่างเฉยๆ ตัวอย่างที่ผิดอย่าทำตามนะ ดูแค่เฉพาะตัวอย่างที่ถูกก็พอ เราไม่ใช่มืออาชีพด้าน ซ่อม โทรศัพท์ครับ อันนี้เรามือสมัครเล่น ถ้ากาวเริ่มหมาดแล้วก็ หาทางลงได้เลยครับ เลื่อนหาให้มันพอดี กาวที่มันล้นออกมาเดี๋ยวค่อยเอาแอลกอฮอล์นะครับ เช็ดเช็ดออก แอลกอฮอล์จุ่มกับคอตตอนบัดเนี่ย ใช้ได้ดีเลยทีเดียว ให้กาวมันแห้งหมาดๆนิดนึงนะครับ หรือว่าจะประกอบเข้าไปเลยก็ได้แต่ว่าต้องมีที่หนีบ เดี๋ยวหาอะไรทับก่อนก็ได้ ไงนะ เอาอันนี้ละทับแม่งเลย หาอะไรได้ก็ทับๆไปฮะ ให้มันแน่นๆก่อนเดี๋ยวค่อยประกอบเพราะว่าไหนๆมันก็ ผม มั่นใจว่ามันใช้ได้แล้วแหละ ใช้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกที อ่ะ ตอนนี้น่าจะโอเคแล้วจอเราติดผนึกกับตัวเคสมันโอเคแล้วนะครับผมทีนี้ก็ประกอบได้เลยนะฮะ แบบเร็วๆ โอเคตอนนี้ผมประกอบเข้าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาเปิดเทสกันดู ถ้าไม่ติดละฮากันเลยนะฮะ อ่า ลุ้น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  โอเคตอนนี้มันบูตมาแล้วครับผมก็คือ มันใช้งานได้แล้วนะครับ ทีนี้ เหลือฟิล์มครับผม ติดฟิล์มไปเลยดีกว่านะครับ อันนี้คือสำเร็จแล้วก็ลอกออกครับ อ่าเป็นการติดฟิล์มแล้วนะครับทีนี้ ผมจะพาทุกคนมั่วไปด้วยกัน อย่าให้ฝุ่นเกาะนะฟิล์ม นี่ ทรี ดี ติดฟิล์มนี่ก็สำคัญในเรื่องของฝุ่นนะครับถ้ามีฝุ่นก็งานเข้า ออกมาไม่สวยแน่นอน ตอนนี้ผมก็เห็นฝุ่นผมก็เลยเอาเทปใสนะฮะ เทปใสมาแปะใส่ อย่าให้มีสักเม็ดเลยทีเดียว แกะนะครับระวัง นี่ มีฝุ่นหลุดร่วงไปไหม ไม่มีแล้วก็ เล็งดีๆครับ ไม่ดีเดี๋ยวงานเข้า ขอแค่เล็งให้ตรงครับผม